คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปที่แล้วมาจบลงตรงนี้นะครับตรงที่ให้เลือกมุมมองนะครับ3แบบแอดก็เลือกมามุมมองเป็น 3D นี่ครับ นี่แอดเลือกมุมมอง 3D มี 3D มี 2.5D อะไรก็แล้วแต่นะครับมันน่าจะสามารถเลือกปรับเปลี่ยนมุมมองได้ตลอดเวลานะฮะ ก็ เขาเลือกมาสักอย่างหนึ่งแอดก็เลยเลือก 3D มา ก็อยู่ที่หน้านี้นะครับต่อจากคลิปที่แล้วเลยเป๊ะๆนะครับ ก็เขาให้ไป คุยกับคู่หูคนใหม่ก็จะแตะที่ตรงนี้เลยนะฮะนี่ น่าจะเป็น quest เขาไหมเนี่ย แตะปั๊บไปคุยไหมอ่ะ คู่หูคนใหม่อยู่ไหนระยะ5 เมตร แม่มดเสื่อมสภาพ อ๋ออันนี้คือ quest ครับ แม่มดเสื่อมสภาพเดี๋ยวเราไปคุยกับคู่หูเราก่อน คู่หูคนใหม่ นะครับ ออกก่อนครับออกจาก quest ไปดูคู่หูเราก่อนเฮ้ยทำไม ไม่เดินไปหาละเอาหรือให้เราเดินเอง อ๋อต้องเดินเข้ามาหาครับเราต้องบังคับตัวกากบาทเดินเองนะครับเข้ามาหาก็มาคุยกับเอลลี่นะครับนี่ เอลลี่นี่น่าจะเป็นมือปืนนะเนี่ย ถ้าเป็นสายปืนนะ เอลลี่นะก็จะมีให้เลือก เลือกข้างบนหรือเลือกข้างล่างครับ quest คุณคืออะไรไปเลือกดู quest กันแล้วกัน นี่ เอาละครับ คุยกับเอลลี่เสร็จเรียบร้อยเอาละครับบทที่1แม่มดเสื่อมสภาพมาแล้ว นะก็คือ quest นะครับวิกฤตหมู่บ้าน ไปเลย อันนี้ พอวิกฤตหมู่บ้านใน29 เมตรตรงไหนเอ่ย29 เมตรเราต้องไปเองนะครับ29 เมตรไปขึ้นทางไหนอ่ะ อ๋อต้องวิ่งไปตามกลิ่นนี่ครับตามกลิ่นเนี่ยอาจจะมีกลิ่นไปริ้วๆไป วิ่งตามกลิ่นขึ้นไป ไปคุยกับเขานะครับบิ๊กโค อันนี้เป็น actionrpg นะฮะ เป็น actionrpg ลายเซ็นกดป้อนข้อความยืนยันนักผจญภัย อันนี้หมายความว่าอะไรน่าจะเราตั้งชื่อเรานะครับน่าจะเป็นการตั้งชื่อแอดก็ เอาละครับแอดตั้งชื่อเรียบร้อยนะครับก็คือชื่อช่องนั่นเองนะฮะ นี่คุยกับบิ๊กโคแล้วไงต่อ เอาละครับ คุยเสร็จปั๊บเลเวลเป็นเลเวล2นะครับปลดล็อกฟังก์ชันมี 2 แบบนะครับ เกมนี่ gameplay กับอุปกรณ์อาจจะเลือกอะไรดีเอ่ย เลือก gameplay ก็ได้
Should have given you some gear for the mission.
นี่
Remember to equip it before dying.
อุปกรณ์ มันได้ทั้ง 2 อันเลยนะครับ ทั้ง gameplay ทั้งอุปกรณ์สวมใส่อุปกรณ์มาแล้ว ประเภทหน้าต่างการติดตั้งอุปกรณ์ดูง่ายดีนะครับ ดูง่ายนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ที่อยู่ในนี้นะครับจะใส่เข้ามาในนี้ จะดูง่ายนะครับ ด้านหนึ่งเป็นอาวุธ ด้านหนึ่งเป็นอุปกรณ์ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาวุธ อะไรประมาณนี้นะครับ ง่ายครับ ดูง่ายหน่อย dungeon มีประลองอะไรนี้นะฮะ ดูแล้วน่าจะไม่ยาก แล้วก็วงจรให้ดูอุปกรณ์อย่างเดียว เอาถอยหลังกลับนะครับ จากอุปกรณ์ตอนนี้มุมขวาบนจะมี GPS อยู่นะครับ นี่ว่าเรากำลังอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราจะไปไหนต่อ ไปสู่เหมืองออกเดินทาง พอเดินทางไปสู่เหมืองเนี่ยให้ไปคุยกับใครเอ่ยระยะ 6 เมตรเนี่ย ไปคุยกับหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ ต้องเดินเข้าไปหาในระยะประชิดตัวนะ แล้วจะคุยโดยอัตโนมัติซากหุบเขา ไปไหนเอ่ยชานเมืองชานเมืองเอาไป มีรางวัลด้วยนะครับ มีรางวัล แล้วก็มีอะไรเนี่ยเลเวลแนะนำ2 ถึง 3ท้าทายเดียวเอาละครับ เข้าไปท้าทายเดียวคืออะไรเอ่ย เหมืองหินแร่ คุยกับเอนลี่นะครับ เฮ้ยเอนลี่ใช้อะไรเป็นอาวุธเนี่ย ประแจซ่อมประปาเหรอ นี่ครับตั้งชื่อแอดตั้งชื่อที่ตั้งมานะครับ อันนี้ต้องเดินแล้วน่ะ ไม่เห็นมีนั่นนำเลยอะ มีกลิ่นที่เป็นริ้วๆอะ เอาละครับ งานนี้จะต้อง ออกอาวุธกันแล้ว ออกอาวุธแล้วนะครับ นี่ เอาละครับ เข้าไปจัดการ เป็น action นะครับ เป็น action แล้ว action mode เลยนะเนี่ย อ้าว นี่เพื่อนกัน เฮ้ย ตีไม่ดูหน้าเพื่อนเลยนะเธอ ไอ้นี่ นะครับ ไปจัดการกับ monster ใน dungeon นี้นะครับ มีเวลา 4 นาที ประมาณ 4 นาทีนะฮะ เฮ้ย นี่อัดเข้าไป อัดเข้าไป ไหนลงมาไปอยู่อะไรบนโน้น ปั๊บ ปั๊บปั๊บเรียบร้อย นี่ เอาละครับ ไงต่อ ครับมีกลิ่นลอยฉิวๆมาแล้วครับไปตามกลิ่น นี่คืออะไรเอ่ย ตรงนี้ก็มาเจอท้าทายต่อนะท้าทาย dungeon ต่อไป dungeon ต่อไปนะครับอ่ะลองดูสิ ท้าทาย dungeon ต่อไปยืนยันว่าต้องการผจญภัยต่อไปหรือไม่อ่ะยืนยันครับยืนยัน ยืนยันเสร็จก็คือจะเดินหน้าไปนี่แหละ dungeon เดิมนี่แหละแต่ว่าตัวละครเราก็จะวิ่งเดินหน้าไป เป็นช่วงที่สองอะโอ้โหไปเจอเจ้าอะไรเนี่ย เฮ้ยเจ้าสุนัขป่ามันลุกขึ้นมาแล้ว หัวหน้า อะไรเนี่ยหัวหน้าโตคลิสมันลุกขึ้นมาแล้ว เอาละครับพื้นฐานการต่อสู้ เอาละฮะมันจะมีการยืน ไกด์เราไหมเนี่ย เฮ้ย หน่อยแน่ นี่ อัดเข้าไป
Adventure, try entering the resonance
เอาละ ครับ ใช้ซุปเปอร์ ใครที่เป็นคอ action mode นะฮะได้เลยนะเนี่ย actionrpg เต็มรูปแบบนะครับ แต่ว่าถ้ามีเวลาน้อยก็ไม่ได้เล่นนะฮะ เพราะว่าเล่นเนี่ยมันจะต้องคุมจอ
Right, now use your
เราไม่สามารถที่จะสั่งปฏิบัติการแล้วเราก็เดินไปทำธุระได้ ต้องเฝ้าจอนะครับ เรียบร้อย
Completing battles and missions gets you stronger gear.
ได้อะไรออก มาเอ่ย
Don't forget to swap it out.
เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ได้อีกแล้วดูซิได้อุปกรณ์อะไรเปลี่ยนไปดูซิครับเกมก็จะไกด์เรามานั่นก็คือได้ หมวก ลองดูนะครับใส่หมวก ปั๊บสวมใส่เลย สวมใส่หมวกไปแล้วต่อไปเป็นรองเท้า สวมใส่เลย
How about Prime City's latest magic conductor?
เอาแล้วครับใส่ รองเท้าใส่
You know, I've been stuck with this gear for a while.
หมวก ยังเหลือถุงมือ กับอันล่างสุดคืออะไร นะฮะโอเค เรียบร้อยแล้วก็ ออกนะครับ เลเวล4แล้วนะครับตัวละครเรานี่ครับตามใจฉันใน Berserker เนี่ยเลือกตามที่แนะนำมานะฮะ ทีนี้ถ้าจะลุยต่อไปเนี่ยไปไหนต่อ อันนี้เป็น dungeon ต่อไปไหม เฮ้ยไปไม่ได้ ได้ เฮ้ย เจอหีบ เปิดเลยแตะเปิดเลยนะครับปั๊บ ได้อะไรไหม ไม่มีอะไรเลยเฮ้ย เฮ้ยได้อะไรได้อะไรอ้าวหายไปแล้ว ลองเข้าไปดูสิครับว่าอุปกรณ์เราได้อะไรมาใหม่ไม่ได้นะครับ ไม่ได้อะไรนะฮะ ไม่ได้อุปกรณ์ใหม่มา skill ล่ะก็ไม่ได้อีก เดินหน้าต่อไปมุ่งสู่หมู่บ้านอ้าวมุ่งสู่หมู่บ้านต่อไปตามกลิ่นไปนะครับ ตามกลิ่นไปเลย กลิ่นลอยตามลมฉุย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 ไปนี่ นะฮะ ไปเลย ปั๊บ เข้ามาบอกว่าการจะท้าทายซ้ำไหม dungeon นี้นะครับ ท้าทายต่อครับคือเดินหน้าต่อไปยืนยัน ยืนยันปั๊บ อาวุธพร้อม ควบคุมทิศทางพร้อมนะครับ ลุยเลย เข้าไปใน dungeon นี้เจออะไรเอ่ย ไปตามลูกศรนะครับ ไล่ไปตามลูกศร เอาแล้ว เฮ้ยแววแววจะมาป่า มันมาแล้ว แววแวว เริ่มเลย ปั๊บปั๊บ เริ่มเลย เริ่มกันเลย เอาละครับ ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวกันแล้ว เอาละฮะ ลุยกันไปเพื่อนเราก็ตามมาช่วยนะฮะ เรียบร้อย มีอีกไหมอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก เอ้ยอยู่โน่นเหรอ อยู่โน่นเหรอ เอ้ยเอ้ยอันนี้ไม่ใช่อ่ะอันนี้ใครเอ่ย หืม อันนี้ไม่ใช่อ่ะ ใครเอ่ยใครเอ่ยอ่ะชื่อหายไปแล้ว ขึ้นมาแป๊บเดียวมิเลีย อันนี้คือมิเลียเหรอ อ่ะ มิเลียไม่กระดุกกระดิกเลยเราก็ไปตามลูกศรนะครับไปจัดการเจ้าหมาป่า เจ้าหมาป่าม่วงกับหมาป่าฟ้านะฮะ จะไปไหนเจ้าหมาป่าแกจะมาควบคุมอะไรกับหมู่บ้านนี้ ลงมา เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เอลลี่อันนี้เกรน เป็นอะไรหมอกระแตอยู่ ครับยืนยันแล้วนะครับ กดยืนยันอาจจะกลับมาที่หมู่บ้านลูมิเหรอ แม่มดเสื่อมสภาพ นะฮะเนื้อเรื่องที่1นะฮะน่าจะผ่านแล้วนะเนี่ย ได้รางวัล 5,000 ไหมเนี่ยได้จริงด้วยได้รับเหรียญทองมา 5,000 เหรียญนะฮะ ได้20ความคืบหน้า 25% โอเคเลเวลเพิ่งจะเป็นเลเวล5นะครับ เลเวล5แล้วก็ปลดล็อกฟังก์ชันมาอีก3มี skill นะฮะมี skill มีเพื่อนมีความสำเร็จเอาละโอเค ปลดล็อก3 skill แล้วก็
As your adventure level increases, you can learn new
มีอะไร ใส่ได้อีกเอ่ยอุปกรณ์
Start from the basics.
เปิดใช้งานได้แล้วอะไรเนี่ย อัปเกรดเลย ฟ้าบอัปเกรดแล้ว กำหนดค่าเอาละกำหนดค่าคืออะไรเอ่ย กำหนดค่าอ๋อ
Voila! Put those skills to good use, 'cause
ใส่ skill ใหม่เพิ่มเข้าไปนะครับ
practice makes perfect.
กลับหน้าอัปเกรดใส่ skill ใหม่เพิ่มเข้าไปนะ แล้วก็ อะไรเอ่ยอ่ะ skill นะครับเนี่ยถอยหลังกลับนะครับถุงเสบียงเหรียญทอง เปิดเลยยินดีด้วย ได้ 20,000 หีบเสบียงวงจรเปิดปั๊บ ได้ชิ้นส่วนวงจรชั้นสูงกับวงจรกาลเวลาโอเค เข้าไปคุยกับ ทหารนะเครื่องโต้ตอบ หุ่นยนต์ไปคุยกับหุ่นยนต์นะครับ Berserker ไปคุยกับหุ่นยนต์ เอาแล้วยังไงต่อ คุยเรียบร้อยนะครับ
It's important to choose your own path on your adventure. Think carefully about which path suits you best.
เอาแล้วครับคุยได้แล้วเปลี่ยนอะไรเอ่ยเปลี่ยนคลาสได้นะครับ มีการเปลี่ยนคลาสได้ที่เลเวล5นะ คลิกเพื่อดูประกาศการเปลี่ยนคลาสนะครับลองเข้าไปดูนะครับ นี่ฮะการเปลี่ยนคลาสเราสามารถ จาก Magic Blade นะครับ Magic Blade หน้าตาเราลองอย่างนี้ไกลเอาเปลี่ยนหน้าไปเป็นคลาส Berserker ได้ ปลดล็อก quest ที่เลเวล5เลเวล15 Berserker ต่อสู้ที่ดุเดือด เลเวล15อันเนี้ยเลเวล15เหมือนกันนะ preview การเปลี่ยนคลาสอ๋อแค่ preview ยังเปลี่ยนไม่ได้ นะเปลี่ยนคลาสที่เลเวล15นี่ เปลี่ยนคลาสที่เลเวล15นะครับตอนนี้เราคงต้องใช้เจ้าตัวนี้ไปก่อนนะครับ นี่เริ่มต้นไปดูปรมาจารย์ที่หลีกเล้นนี่ ปรมาจารย์ที่หลีกเล้นเนี่ย เป็น actionrpg ครับเราต้องเดิน เนี่ยเราจะมาแตะแล้วให้มันเดินไปหา quest เหมือน Lineage อะไรเงี้ยไม่ได้ครับ Lineage 2 Revolution อะไรเงี้ยไม่ได้เราต้องไปให้ถึงตัวแล้วจะเปิดฉากสนทนาขึ้นมาเอง เรียบร้อยยินดีด้วยได้รับรางวัลมา2รายการน้ำยาเพิ่มพลังพกพานะ ครับ
During a fight, supplies are just as important as gear.
แล้วก็ได้รับน้ำยาแล้วติด ตั้งน้ำยาเลย
Don't forget to equip some potions, adventurer!
เอาน้ำยาไปติดตั้งลงในช่องนี้นะครับ ติดตั้งเลย นี่ติดตั้งน้ำยาลงไปเพื่อสะดวกในการใช้เวลาที่เรากำลังต่อสู้นะครับ ก็โอเคครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Crystal of Atlan นะครับ ใครที่สนุกก็ติดตั้งมาลุยได้เลยนะครับ actionrpg เต็มรูปแบบนะครับ 3D ด้วย ก็พบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ